สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับเรานะครับ ทางช่อง Inter Dumping on Tour นะครับ ยามเย็นครับ เจอกันยามเย็นวันนี้ มาดูครับสิบล้อ เยอะแยะเลยครับ วันนี้เราอยู่ที่ที่เดิมนะครับ โคราชนะครับ ดูจานเต้ยครับ ครับนี่ครับบ่อดินเนืดๆนะครับ นู่นบอยไฟมาเลยพรครับกำลังเปิดนี่เสียแม็กครับกำลังถอยลงไปเทนะครับ โอ้ดูครับ ทาง เละมากครับ มีความมันกันแน่นอนครับ โอ้ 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 ไปแล้วครับ <laughs> ไอ้นี่กลัวไม่ทันครับ อ่ะปล่อยตัวออกมาแล้วครับ ดูครับเอาเสียแม็ก โอ้ โอ้ ต้องชะลอครับ โอ้สุดยอดครับทาง โอ้ดูครับทางน่วมมากครับ ไปไม่ได้แล้วงานนี่เรียบร้อยแล้ว เอาไปแล้วครับ เอาแล้ว ไอ้สองของเหลือสู้เขา เฮิบเฟิบรอดไม่รอดเจิบ โอ้ รอดไม่รอดครับเอานี่ครับตีคู่ข้างไปเลยครับ นี่เอา ความมันอยู่ตรงนี้ครับ มาลุ้นกันว่าใครเป็นใครครับ ไปแล้วครับเอาแล้ว ไปแล้วครับ ความมันไปแล้ว สู้ใครได้ไปแล้วครับ เจ้าหลงกับเมกา โอ้โหสู้เสียแม็กไม่ได้ครับ เสียแม็กนำโด่งไปก่อนเลยเดี๋ยวเสียแม็กต่อให้นะนี่โอ้ ควันขโมงเลยครับ เจ้าสองของเหลือ อ่ะปล่อยตัวไปโอ้มาแล้วครับนู่นครับ ผู้ชนะครับย่อมมาก่อนครับโอ้ ควันขโมงเลยครับ ไป ปล่อยไอ้สองของเหลือไปแล้วครับ ไปแล้วมันบอกว่า ผมชนะ รถเปล่าไม่ได้ผมก็อาศัยชนะออกตัวก่อนครับ ไปแล้วครับตวมเตรียมตวมเตรียมแม่มาดูมาดู ผมชนะรถ หนักไม่ได้ผมก็อาศัยไปก่อนครับ ไอ้สองของเหลือ ไปแล้วครับเอา เฮิบได้หรือเปล่าเอ๊บ ดู ดูเสียงโบลั่นลั่น นี่ เยอะเย้ยด้วยครับไปแล้วครับ เปิดกระจกเอากระจกลงมาดูด้วย เสียแม็กออกมายังนะครับนี่ครับเอาชนะแบบนี้ก็พอครับ มาเลยลูกพี่มา ไปแล้วครับเสียแม็กออกตัวไปแล้ว หน้างานเราก็จะได้ไปแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับนี่ครับ เราก็ไล่ไปด้านหลังนะนู่นครับเจ้าปล่อยไฟมาริพรก็ปอกด้านล่างลงไปนะครับ ส่วนเราก็เอาฝั่งนี้ลงนะครับคนละครึ่งนะครับ หน้างานเราก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ